โอเคครับ เรียบร้อย
บ้าง จะว่าไปตัวเจ้าเนี่ยแทบไม่มีเชื้อไทยเลยนะผู้นะ
อย่างไรขอรับหลวงพ่อ
แม่ช้อย แม่ของเจ้าเขาน่ะ เชื้อแขกพราหมณ์เมืองเพชร ส่วนญาติญาติข้างหลวงพ่อที่เมืองแกลงเนี่ย
พลีกายเพื่อพารา สุดท้ายชาติชองจึงได้เมืองครองคืนมา สืบเชื้อผู้กล้าณบูรพ
แต่น้ำตาลที่ได้ผ่าน ในนาพี ปัทวีวา
ท่านมาที่จันทบูรทำไม
ข้าก็แค่อยากมาเยี่ยมราษฎรจันทบูรที่ข้าเคยดูแล โดยเฉพาะชาวยวงที่ถูกพามาจากหาเตียง
มิใช่ว่าจะมาดูลาดเลา ด้วยหมายชิงเอาชาวยวนคืนกลับไป หรือ
ข้าจะจดจำพระคุณนี้ชั่วชีวิต
พวกข้าหวังพึ่งพระเดชพระคุณใต้เท้า การอันที่พวกข้าได้ช่วยท่านครานี้ เทียบ
ในพื้นที่จังหวัดระยองมากขึ้น ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐและภาค
3 2 1
ระยองมาในชุดผ้าไทย วันนี้ท่านได้ใส่หมวกใส่ผ้าไทยสีฟ้านะคะ แขนละลายสีโท
สวยงามมากเลยครับ
ตากระปุกสีเหลืองทองค่ะ เป็นการออกแบบดีไซน์ในรูปแบบของชุดราตรียาว
ครับผม ผ้าไทยสวยงามไหมครับ
หล่อมากค่ะ สวยมากค่ะ ที่แล้วดิฉันน่าจะประมาณต้นปีไหม
ครับ ครับผม
ทั้งสองท่านนี้ก็ให้เกียรติรับเชิญเดินแบบชุดผ้าไทยให้กับเรานะคะ
ครับผมถือว่าผ้าไทยใส่อย่างไรก็สวยนะครับ
ค่ะ คุณสุวรรณาโดตี้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง คุณสิรินันท์เตจะลือนายกสมาคมร้านค้าและเครื่องดื่มจังหวัดระยอง สุภาพบุรุษออกแนวท่านคุณนะคะมีไม้เท้าด้วย
นางสาวสายฝนโชชัยครับทางจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ครับ นะครับ ส่วนกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยอย่างร่วมสมัยนะครับเราก็ขอโอกาสกล่าวพระบรม นะครับซึ่งเราก็จะรู้ว่าผ้าไทยของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเพราะว่ามีความงดงามแล้วก็ ของแต่ละภูมิภาคของไทยไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าบาติกผ้ามัดย้อมนะครับ